มาพี่น้อง มากินบักม่วงพี่น้อง เบิ่ง เอาบักม่วงมาหลายมื้อ จนว่าสีมันสิอันหมดแล้ว มาจากเมืองไทยแหละพี่น้อง บักม่วงน้อย สีเขียวก็จนว่าเบิด แต่ว่ามันก็เนื้อยังอันนั้นคือเก่าอยู่นี่ เอามาเป็นหมาก 2 กิโลพุ้นมั้งนี่ พอดีไปเดินไปตลาดพี่น้อง ตลาดอยู่กะลนน่ะ ก็เลยเห็นก็เลยซื้อมา 2 อาทิตย์แล้วเด้นี่ มาฮอดนี่ ยังบ่ทันได้กินอยู่ กินแนวใหม่อยู่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดแจ่วมา น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล เกลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง พริกข้าวคั่ว บ่เฮ็ดหวานจนมันเยิ้มเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่มักได้แบบว่า น้ำปลาหวานน่ะบ่มักพี่น้อง มันหวานเกิน หวานจนเยิ้มจนหยัง ข้อยบ่มักจ้ะ มักออกเค็มๆ จักหน่อย เค็มหวาน หวาน หวานนิดเดียว บ่หวานหลายเด้ แซ่บขนาดเด้อ ช่วงนี้จักเป็นหยัง ปุ่นท้องปุ่นไส้พี่น้อง <laughs> ก็เลยสิกิน ส้ม ส้ม แซ่บ บัดนี้สิเว้าให้ฟังพี่น้อง เมื่อวานเนี่ย ว่าสิไปซื้อของอย่างดี ผัวก็อุตส่าห์ขับรถพาไป เจ้าของก็ขับเองได้อยู่ แต่ว่าบ่ขับพี่น้อง บ่แม่นบ่ขับ สิขับนั่นล่ะ แต่ว่าพ่อบ้านลาวฮู้ว่าสิไป ลาวก็เลยขับให้ ลาวอยากไปนำว่าซั่นว่าไป ลาวมักขับส่งหั้นส่งนี่ดีๆ พี่น้อง ไปซื้อของมาซั่น ว่าสิไปซื้อของ ไปซื้อบักพริก ซื้ออัน กินไปเว้าไป ซื้อของใช้ของหยังนำล่ะพี่น้อง คิดว่าสิไปน่ะ เตรียมตัวไปน่ะ บัดไปแล้วเลยคิดว่าจั่งใด ปุ้นท้องปุ้นไส้พี่น้อง บ่แม่นเมารถเด้ แต่ว่าคือกินอิหยังผิดเข้าไปน่ะ หมุนจวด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 อยู่ในท้องในกระเพาะ เจ็บท้อง อยากเข้าห้องน้ำ อยากเข้าห้องน้ำ ปุ้นท้องมันจวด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  ข้อยกินหยังฮู้บ่พี่น้อง ข้อยกินน้ำปลาร้าค้างคืน น้ำปลาร้าที่ต้มแล้ว แล้วบัดนี้ข้อยเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ มันหลาย กินไว้กินมื้อหน้าเลยนะ น้ำปลาร้ากินกับข้าวปุ้นแหม ต้มน้ำปลาร้าใส่สมุนไพรหยังซี้แหม ที่จริงมันก็บ่เสียเด้ รสชาติมันก็ยังแซ่บๆอยู่คือเก่าล่ะ แต่เฮาไปใส่ตู้เย็นเอาไว้นะ นั่นล่ะ ท้องมันสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง คันกินของเก่าแน่บ่ได้ ท้องมันสิรับรู้เลย มันบ่มักของเก่าแหมพี่น้อง ทั้งที่มันก็บ่เสียเด้ ขอโทษหลายๆเด้อ สิเว้าพี่น้อง สิบอก สิเล่า ปุ้นท้อง เจ็บท้อง เทิงอยากเข้าห้องน้ำบัดนี้ เจ็บท้อง อยากอ้วกพี่น้อง พอดีอยู่ในรถมันมีจอกกาแฟที่พ่อบ้านลาวกินเสร็จอยู่ ข้อยก็อ้วกออกมาเลยพี่น้อง โอ้ ขอโทษหลายๆเด้อสิเว้า แต่ขี้เดียดเนาะ บัดนี้พอพ่อบ้านจอดรถ ได้ที่จอดรถพอดี ไปเข้าห้องน้ำว่าซั่นพี่น้อง เสียค่าเข้าห้องน้ำ 5 บาท เข้าเสร็จบ่ซื้อหยังซ้ำ กลับมาบ้าน <laughs> ไปซื้อของบ่เอาหยังซ้ำ พ่อบ้านหัวขวัญ พ่อบ้านหัวขวัญ ป้าว่า ต้องขับรถจากในบ้าน ขับรถมาเข้าห้องน้ำในเมืองเนาะ ซั่นว่าเสีย 5 บาทอีกต่างหาก เสีย 5 บาทก็พอเสียอยู่ดอก ห้องน้ำมันสะอาดพี่น้อง คันห้องน้ำบ่สะอาด บาทหนึ่งก็เสียดายเด้อ 5 โครนนี่ละ บ่แม่น 5 บาทไทยเด้อ 5 บาทโครน เข้าห้องน้ำแล้วเดินต่อบ่ไหวแม่พี่น้อง มันวินหัว มันจะอ้วก มันจะหยังแหม เสร็จแล้วฟ้าวมาบ้าน บ่ได้ซื้อหยังซ้ำ ว่าสิไปซื้อบักพริก ซื้อบักเขือ ซื้ออันพวกหอมพวกหยังมาไว้กินว่าซั่น แล้วก็ว่าสิไปซื้อปลา ไปร้านแขกนำพี่น้อง ว่าสิไปร้านแขก ซื้อปลามาไว้กิน ปลาก็ในช่องฟรีซเก่าละ แต่ก็ยังดีบ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยนะ จักว่าเป็นจั่งใด ก็เลยอยากกินแต่อัน พอดีมีบักม่วง พอดีมากินส้ม นึกอยากกินหยังฮู้บ่พี่น้อง แกงส้มบักม่วง ใส่ปลา แกงเหลือง เครื่องแกงปักษ์ใต้ ก็สิว่าซั่น เห็นคนใต้เขาแกง เขาเอาบักม่วงน่ะมาฝานฝาน ใส่แกงส้มกิน เฮ็ดแกงส้ม ใส่ปลา นึกอยากกิน ปาดไว้สิแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้กินมื้อหน้า เอ้า พัดโลนไปแล้วแฮ่งเสียดาย มะม่วงมันแฮ่งหายาก หายากเลยพี่น้อง มะม่วงสวีเดน หอบมาจากเมืองไทยพุ้นเด้นี่ อยู่ร้านไทยก็บ่ได้ว่ามีกินซุมื้อเด้ แถมบ่มีร้านไทยพร้อมละแถวนี้ บ่มีกินดอกพี่น้องว่า มะม่วงอะ มะม่วงน้อย มีแต่ดูมะม่วงอันปุ่มๆ พันธุ์ปุ่มๆ กินก็บ่แซ่บ คิวๆ อยู่ตามร้านค้าเด้อ แซ่บคักอีเด้อ แซ่บคักอีหลีเด้อพี่น้อง เอาลงไปจั่งซี้เลย มักคักแบบนี้ แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อ ขอให้ทุกพี่น้องโชคดีมีความสุขเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ แดดส่องตาพี่น้อง แดดส่องตาหมู่เจ้าบ่ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อจ้ะ ขอให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ